โชคดีที่ไม่ลืมตาพร้อมกันแล้วก็พร้อมใจกันเลิก <laughs> ลืม ลืมตาคนละที ฉันลืมตาเธอนั่งอยู่ฉันหลับตาต่อคนข้างๆก็ลืมตาเออเธอก็นั่งอยู่ฉันก็นั่งต่อ อ่ามัน พอมารวมกันแล้วมันก็จะเกิด พลังหมู่พลังหมู่ ต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยที่ ไม่รู้ตัวจะไม่รู้ตัว นี่แหละ และยิ่งตอนนี้นี่นะ โอ้โหมหาปูชนียาจารย์เนี่ย ฝากข้อความมาทีๆเลย ฝากข้อความมาทีๆเลยว่า ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรม ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ ก็ให้ ทำตลอดเวลา เออแปลกเนาะอากาศมันก็เป็นของฟรีเนาะ ต้องซื้อไหม นี่ไม่ต้องซื้อนะ อยากสูดเท่าไหร่สูดไปเถอะ แต่แปลกนะเวลามันหมดบุญหมดหมดอายุไขเนี่ยแม้อากาศจะเป็นของฟรีนะแต่มันก็สูดเข้าไปไม่ได้นะ เออ แล้วก็ ช่วงนี้เราก็มักจะได้ข่าวคราวของ ผู้มีชื่อเสียงในวงการต่างๆใช่ไหมจ๊ะทยอย ทยอยอะไร <laughs> มีผู้มีชื่อเสียงในวงการต่างๆใช่ไหม ทยอย ออกจากกายมนุษย์ไปนี่ ไปไหนไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง